สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตตู้นะครับผม สิบสอง นิ้วของ พี่ๆจาก สีคิ้วนะครับผมโคราชนะครับ สั่งเพิ่มเข้ามาสี่ใบนะครับผมสี่ใบเป็นตู้แขวนนะครับ ตู้แขวนปาก สิบสอง นิ้วนะครับผม เสียงแหลมจะเป็นไซส์เจ็ดห้าศูนย์นะครับ สั่งเพิ่มเข้ามาสี่ใบนะครับผมสั่งเพิ่มเข้ามาอีกสี่ใบนะครับลูกค้าประจำนะครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตให้นะครับ รับงานตู้ปกตินะครับผม รับงานตู้ได้ปกติแล้วนะครับ ทั้งตู้ทั้ง power amp นะครับผมสั่งเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วง เก็บสีนะครับผมเก็บสีรอยตะปูนะครับผมรอยตะปูรอย ต่อไม้นะครับ จะมีช่วง รอยต่อนะครับผมรอยต่อของไม้นะครับ แล้วก็มีรอยตะปูนะครับผมตะปูยิงนะครับ ตอนนี้ก็มาเอาสีโป๊นะครับผมสีโป๊เก็บ จะได้เวลาทำสีพ่นสีจะได้ไม่มีรอยนะครับผมจะได้มองไม่เห็นรอยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงการทำสีนะครับผมการโป๊เก็บนะครับผม โป๊เก็บก่อนนะครับเป็นงานละเอียดนะครับผมเป็นงานละเอียดนะครับ ตอนนี้พี่เขาสั่งมาเพิ่มอีกสี่ใบนะครับผมสั่งมาเพิ่มอีกสี่ใบนะครับลูกค้าประจำนะครับผม ลูกค้าประจำจากสีคิ้วนะครับผมสีคิ้วโคราชนะครับ ตัวนี้เจ้าของมารับเองนะครับผมมารับเองนะครับ ส่งได้นะครับผมถ้าพี่เพื่อนสั่งก็สามารถส่งได้นะครับ คิดค่าส่งใบละประมาณสองร้อยนะครับผมสองร้อยกว่าบาทนะครับ แขวนจะเป็นแขวนโรงงานนะครับผม แขวนจะเป็นแขวนโรงงานนะครับ สั่งมาครบมาแล้วนะครับผมชุดแขวนนะครับเหลือทำสีแล้วก็ประกอบนะครับผม ทำสีแล้วก็ประกอบทีเดียวนะครับ เป็นแขวนสามจุดนะครับผมแขวนสามจุดนะครับ หน้าสองหลังหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะวางไว้ใส่ชุดแขวนนะครับผมใส่แบบนั้นนะครับ ต้องรอทำสีเสร็จก่อนนะครับผมแล้วก็จะประกอบตัวแขวนนะครับผมประกอบ ประกอบทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าประกอบไปเลยเวลาทำสีจะเปื้อนนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นชุดหน้านะครับ เหล็กหนานะครับผมเหล็กหนานะครับ เป็นแขวนหนานะครับผม รับน้ำหนักได้หลายกิโลนะครับ ตัวนี้จะเป็นปีกหน้านะครับผมปีกหน้านะครับ ไม้สวยนะครับผมรถนี้ไม้สวยนะครับ ตอนนี้ก็รับงานตู้ได้ปกติแล้วนะครับผมสนใจก็โทร สอบถาม จองคิวได้นะครับผมเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่งนะครับ ร้านอยู่บ้านไผ่นะครับผมตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับผมทางเข้าวัดป่านะครับทางเข้าวัดป่าพุทธนิมิตรนะครับผม เข้าซุ้มประตูวัดมาเลยนะครับเข้ามาประมาณร้อยเมตรอยู่ขวามือนะครับผม หลังคาโดมสีดำๆนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับผมสังเกตง่ายๆนะครับ เข้าจากซุ้มประตูวัดเข้ามาอยู่ขวามือนะครับมีร้านเดียวนะครับผมมีร้านเดียวนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแขวนนะครับเป็นตู้แขวนนะครับ เป็นตู้แขวนนะครับผมแขวนหน้าสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้ว แหลมจะเป็น แหลมจะเป็นตัว เจ็ดห้าศูนย์นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูแหลมนะครับ เป็นตัวใหญ่นะครับผมปากยาวนะครับ ตัวนี้ไว้ยิงไกลนะครับผม เป็นตัวใหญ่ของ คาเนะนะครับผมไซส์เจ็ดห้าศูนย์นะครับ ก็ซื้อดอกจากทางร้านนะครับผมเป็นซื้อเป็นดอกเป็นดอกมือสองนะครับผมตัวแหลมนะครับ แหลมกับปากเป็นมือสองนะครับผม ดอกสิบสองหน้าสิบสองมิด มิดโลจะเป็น ดอกของคาเนะนะครับผมชนะเลิศนะครับ ดอกคาเนะชนะเลิศลูกค้าซื้อเองนะครับผม ลูกค้าซื้อมาเองนะครับ ตัวนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมเหลือเก็บสีนะครับ เหลือโป๊เก็บนะครับผมแล้วก็ขัดแล้วก็ ลงสีนะครับผมลงสีต้อง ต้องขัดก่อนนะครับผมขัดให้เรียบก่อนนะครับ เวลาลงสีจะได้ไม่มองไม่มองไม่เห็นเห็นไม่เห็นรอยนะครับผม ขัดให้เรียบนะครับผมโป๊เก็บตัว รอยตะปูนะครับผมแล้วก็จะมีรอยต่อไม้นะครับ ถ้าไม่โป๊เก็บจะเวลาพ่นสีแล้วจะมีรอยนะครับผม จะมองเห็นรอยนะครับ ทางร้านรับตีตู้นะครับผมรับตีตู้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นชุดแขวนมานะครับผม สั่งตั้งแต่อยู่ลพบุรีนะครับผมไม่มีเวลาทำนะครับ ทางลพบุรีสถานที่แคบนะครับผมสถานที่แคบนะครับ ก็เลย เป็นงานแรกนะครับผมของ ที่ย้ายมาจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเป็นงานแรกนะครับงานตู้ชุดแรกนะครับผม สี่ใบนะครับ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จก็จะไปส่งของนะครับผมมี วันนี้มีส่งของอยู่ ห้าชิ้นนะครับผมห้าชิ้นห้ารายการนะครับ ลูกค้าที่สั่งมาเมื่อวานนะครับผมสั่งมาเมื่อวานตอนเย็นนะครับ แล้ววันนี้ช่วงเช้านะครับผมเพิ่มเข้ามาอีกชิ้น อีกสองชิ้นนะครับผม มี เก็บปลายทางหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็เงินสดอีก สี่ชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะออกไปส่งให้นะครับผมช่วงบ่ายนะครับ ล็อตนี้ไม้สวยนะครับผมล็อตนี้ไม้สวยนะครับ เป็นตู้แขวนนะครับผมตู้แขวนสิบสอง ตู้เต็มนะครับผมตู้เต็มนะครับ แต่ว่าจะแอ่งเว้าไว้ใส่ตัวแขวนนะครับผม เป็น เหล็กแขวนนะครับ เว้าเอวไว้นะครับผมไว้ใส่ตัวรางแขวนนะครับ ตัวนี้ก็ ทำขึ้นมานะครับผมตีขึ้นมาเป็นตูดเต็มขึ้นมานะครับ ได้ปริมาตรเพิ่มนะครับผม สองข้างก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับผม ได้ปริมาตรเพิ่มเข้ามานะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับผม ได้ปริมาตรเพิ่มเข้ามาก็เสียงก็จะ เสียงจะหนาขึ้นนะครับผมติดโลขึ้นหนาขึ้นนะครับ ถ้าแบบไม่เว้าก็มีนะครับผมแบบไม่เว้าก็จะเป็นแบบ แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะตีตรงขึ้นไปเลยนะครับผมตีตรงแล้วก็จะเว้าหลอกขึ้นมาครับ เว้าหลอกขึ้นมานะครับผม ตรง ด้านหลังก็จะตรงลงไปเลยนะครับ แต่แบบนี้ก็ง่ายนะครับแบบนี้ก็ง่ายนะครับ หรือจะสั่งแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเสียงจะสู้ตัว ตัวตูดเต็มไม่ได้นะครับ ตัว ตัวแบบนี้นะครับผมแบบนี้จะได้ปริมาตรเยอะกว่านะครับ ไม่เสียพื้นที่ตู้นะครับผม สนใจสั่งตู้ก็ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม ตอนนี้เป็นตู้ใหม่นะครับผมเป็นตู้ใหม่นะครับเป็นลูกค้าสั่งผลิตนะครับผมไม้สดๆนะครับ ไม้ ใหม่ๆนะครับผมสดๆใหม่ๆนะครับ เวลาเปิดไม่มีเสียง เพี้ยนนะครับผมเสียงไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ร้านเดี๋ยวย้ำร้านอีกทีนะครับผมอยู่บ้านไผ่นะครับ ตำบลหนองสนิทนะครับผมอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทางเข้าวัดป่านะครับผมทางเข้าวัดป่าพุทธนิมิตรนะครับ เข้าซุ้มประตูวัดมาเลยนะครับผม เข้ามาร้อยเมตรอยู่ขวามือนะครับ หรือถ้ามาไม่ถูกก็มาใกล้ๆก็โทรสอบถามได้นะครับผม โทรสอบถามที่เบอร์โทรได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยว ทำทำสีเสร็จนะครับผมเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกรอบนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ